ทุกโรงเรียน มีอดีตที่อยากปิดบัง
นี่ไงมึง รูปลำประหารที่กูเจออะ
มีเหตุการณ์ที่ไม่อยากพูดถึง มีนักเรียนที่อยากลืม และมีเรื่องลึกลับที่รอวันเปิดเผย
อยากให้พวกเราทำอะไร เฮ้ย ฉันไม่ได้ดันนะเว้ย
GTH ขอชวนคุณสยองกับเรื่องหลอนในรั้วโรงเรียน
นักเรียน
ในละครซีรีส์ชุดใหม่จาก 13 ผู้กำกับไฟแรง พบมาร์ชจุฑาวุฒิ ปันปันสุทัตตา ไมเคิลศิรชัด เฟมชวิน สมายเดอะสตาร์และนักแสดงวัยรุ่นอีกมากมาย ที่จะมาเปิดประสบการณ์ความกลัวครั้งใหม่ให้กับคุณ
เป็นไงเข็ม เฮ้ย
เพื่อนเฮี้ยน โรงเรียนหลอน ทุกวันเสาร์ 22 นาฬิกาทางช่อง GMM Channel และ GTH On Air เริ่ม 1 พฤศจิกายนนี้